ปัญหาหลักเลยมันเป็นในเรื่องของติ่งในการห้ามนั่งดื่มต่อนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้มายื่นเนี่ยก็คือเรายื่นในเรื่องของการปลดล็อกขายแอลกอฮอล์ในช่วงบ่าย2ถึง5โมงเย็นนะครับซึ่งมีใช้มาตั้งแต่ 2515 แล้วมัน 53 ปีพี่แล้วมันก็ไม่เข้ากับบริบทของประเทศไทยอย่างมากนะครับ ข้อที่2ในเรื่องของโซนนิ่งนะครับในการปลดโซนนิ่งแล้วก็ในเรื่องที่3ก็คือในเรื่องของ การอนุญาตให้นั่งดื่มต่อเนี่ยแหละครับวันนี้เป็นหลักๆจะเป็น3ข้อที่มันกระทบมากเพราะว่าอย่างเมื่อเช้าเนี่ยมันไม่ใช่กระทบเฉพาะผู้ประกอบการในประเทศไทยแล้วนะเดี๋ยวผมจะแยกออกเป็น2กรณีนะครับพี่ๆนักข่าวในส่วนของผู้ประกอบการในเรื่องของร้านอาหารท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อีกภาคหนึ่งจะเป็นภาคของธุรกิจกลางคืนจะให้คุณสง่านะครับพูดถึงผลกระทบนะครับของธุรกิจท่องเที่ยวของร้านอาหารเนี่ยมีผลกระทบถึงขนาดที่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยพี่กิ่งทีเซ็นะครับโทรมาสอบถามว่าเฮ้ยจะแก้ได้ไหมแก้ยังไงเพราะว่าสำนักข่าวต่างประเทศเล่นหลายสำนักงาน หลายสำนักข่าวไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบูมเบิร์กเองแล้วก็ BBC เองออสเตรเลียเป็นประเทศแรกที่ประกาศฉะนั้นมีผลกับการท่องเที่ยวเต็มๆที่นะครับทีเซเองเนี่ยปลายปีนี้เขาจะมีกรุ๊ปประชุมใหญ่สัมมนาเข้ามาประมาณ 3-4 กรุ๊ปซึ่งถ้ากฎหมายนี้ไม่ได้แก้เนี่ยมีผลกระทบกับเขาแน่ๆแล้วเขากลัวว่าจะถึงขนาดที่ว่าจะย้าย destination ไปประเทศอื่นเลยนะครับก็อันนี้คือผลกระทบแล้วก็ที่2คือตอนนี้ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเองหรือว่า ท่องเที่ยวเองมีความกังวลหรือแม้กระทั่ง มัคคุเทศก์เองยังกังวลเลยนะครับพี่ๆมัคคุเทศก์เองก็โทรมาบอกสตีฟเอาไงว่าอย่าสมมติว่าเขาพาไปทัวร์อย่างเงี้ยแล้วมันอากาศมันร้อนบ่ายสองอย่างเงี้ย เขาจะเข้าไปนั่งดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเบียร์ฮะในเพิงพักช่วงสักบ่ายสองสิบนาทีมันก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะโดนจับทั้งไกด์ทั้งร้านขายทั้งฝรั่งอย่างเงี้ยเขาก็กลัวกันไปหมดกลายเป็นสภาวะสูญญากาศในช่วงนี้แล้วก็มันกระทบกับการท่องเที่ยวเต็มๆนะครับเราก็เลยดูแล้วว่าไม่ไหวละนะครับเราเข้าใจคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขามองในมิติของสุขภาพเนาะแต่ว่าผมก็อยากจะเรียกร้องว่าท่านครับท่านมองในมิติอื่นด้วยเถอะมองในแง่ของเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศด้วยเถอะมันไม่ใช่มีเฉพาะสุขภาพมันมีเรื่องของ ท่องเที่ยวนะครับมีทั้งผู้ประกอบการร้านอาหารผับบาร์นะครับอีกหลายล้านชีวิตในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เลยมา ขออนุญาตทางเรียนทางพี่โต้งศิริพงศ์นะครับก็เลยมายื่นข้อเสนอตรงนี้ในส่วนของภาคผับบาร์หรือว่าที่เป็นธุรกิจกลางคืนเดี๋ยวให้คุณสง่านะครับบอกผลกระทบดีกว่านะครับ
ในส่วนของถนนข้าวสารต้องบอกงี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีรายได้เข้าประเทศค่อนข้างมากนะครับเรามีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณสัก 20,000 กว่าคนต่อวัน นะครับต่อวันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ได้เยอะสิ่งที่เรากังวลคือถ้ามีการปรับจริงนะครับกระแสตรงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวถ้าโดนปรับสัก1คนหรือ2คนเนี่ยแล้วไปสร้างกระแสมันจะส่งกับผลกระทบกับภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับอันนี้ไม่รวมสิ่งที่คุณเอบอกไปแล้วนะครับว่าทีเซปจะย้ายหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการกังวลมากๆนะครับในสิ่งที่ทาง อย่าบอกว่าภาครัฐก็แล้วกันภาคราชการออกอะไรออกมาที่ไม่ได้คำนึงถึงผู้ประกอบการ ซึ่งเป็น SME เป็นรากฐานของประเทศนะครับ ช่วยกลับไปทบทวนนะครับ ก็ต้องฝากความกรุณาท่านโฆษกนะครับ ที่จะ รบกวนไปดูว่าบริบทของวันนี้มันไม่เหมือนกับ 10 ปี 20 ปีที่ผ่านมานะครับ จิตสำนึกของคนวันนี้ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาสร้างปลูกจิตสำนึกนะครับ ในความรับผิดชอบ ไม่ใช่เอากฎหมายมาครอบ กดขี่ผู้ประกอบการ ขอบพระคุณครับ
อย่างที่ได้ทราบมาก่อนหน้านี้นะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ และก็ได้มีการพูดคุยกัน มาตั้งแต่นัดแรกๆในการประชุมครม.เศรษฐกิจเลยนะครับ ในการประชุมครม.เศรษฐกิจครั้งแรกเนี่ยท่านนายกก็ได้ยกประเด็นนี้ขึ้นมา เนื่องจากท่านนายกก็ได้รับทราบเรื่องข้อร้องเรียนที่ส่งผ่านมาจากผู้ประกอบการมาเป็นระยะระยะ นะครับ แต่ก็ต้องเรียนว่ากฎหมายเรื่องพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีผลบังคับใช้ในวันที่ 8 ที่ผ่านมานี้ ในเนื้อหาสาระนั้นเนี่ยปลดล็อกเวลา ให้ไปดูในประกาศสำนักนายกนะครับ แล้วก็แต่เพิ่มขึ้นมาอย่างหนึ่งคือปลดล็อกเวลาขาย แต่ห้ามนั่งดื่มเพิ่มคำว่าห้ามนั่งดื่มขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ให้ไปดูในประกาศสำนักนายก ส่วนประกาศสำนักนายกในฉบับก่อนหน้านี้ที่ออกมาเพื่อรอกฎหมายฉบับนี้ นะครับ ก็เป็นการออกประกาศมาที่ ล้อกับของเดิม ก็คือยังคงมีเรื่องการกำหนดเวลาอยู่ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เราก็ได้รับคำแนะนำจากฝ่ายกฎหมายว่าเมื่อประกาศมันยังไม่มีผลบังคับใช้เนี่ย การไปแก้เนี่ยมันอาจจะยังไม่สมควร แต่เมื่อมีผลบังคับใช้แล้ว และได้เห็นแล้วว่าประชาชนเนี่ยมีความเดือดร้อนนะครับ อันนี้คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของหลักกฎหมายนะครับ แต่ว่าท่านนายกเนี่ยก็ได้เห็นความเดือดร้อน แล้วก็ได้เร่งให้กรรมการนะครับ ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีการประชุมกัน และคิดว่าจะประชุมกันในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ เมื่อผลออกมาก็น่าจะได้ คำตอบในวันพรุ่งนี้ และจะมีผลบังคับใช้เนี่ยไม่เกินต้นเดือนธันวาตามข้อกำหนดของกฎหมายนะครับ แต่ในระหว่างนี้ก็จะลองดูครับ จะลอง คุยกับทางกรรมการดูว่าจะมีอะไรบ้างที่จะสามารถผ่อนปรนหรือผ่อนผันให้ได้ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็แนวทางคือเห็นค่อนข้างจะตรงกัน เพราะว่าในการประชุมครม.เศรษฐกิจนะที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ให้ความเห็นเรื่องนี้ประกอบเช่นเดียวกัน ว่ากฎหมายนี้เนี่ยจะมีผลกับเรื่องของนักท่องเที่ยวนะครับ ฉะนั้นก็ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลนะครับ โดยท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยจะเร่งแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็อดใจรอนิดนึงนะครับ